สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ วันนี้นะคะจะมาต่อเรื่องของการกินมังสวิรัติแบบสบายๆนะคะ จากประสบการณ์ที่กินมา สี่ เดือนนะคะ ที่ผ่านมาเนาะโดยปกติเนี่ยนะคะ เวลาที่เราบอกใครต่อใครนะคะ ว่าเรากินมังสวิรัติเนี่ยทุกคนก็จะเป็นห่วงเรื่องของสารอาหารนะคะ ว่าเราจะได้รับสารอาหารครบหรือเปล่า เราได้โปรตีนจากไหนนะคะ ถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย เพราะโปรตีนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ อย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องบริโภคให้ครบนะคะ ก็จากที่กินมังสวิรัติมา สี่ เดือนเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขาดโปรตีนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับโปรตีนนะคะ จากพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง เต้าหู้ เทมเป้ ถั่วต่างๆนะคะ แล้วก็ผักบางชนิดก็มีโปรตีนด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ก็มีความจำเป็นว่าเราจะต้องศึกษาข้อมูลนะคะ ในปริมาณที่ถูกต้องเนาะ มีตัวอย่างของนักกีฬาบางคนเนี่ยนะคะ ที่เอ่อเขาเล่นกล้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศนะคะ ที่เขากินมังสวิรัติเนี่ยเขาก็มีกล้ามเป็นมัดใหญ่เลยนะคะ โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เลยด้วยซ้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ได้สารอาหารที่ครบได้นะคะ เพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็มีสารอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะ โดยเฉพาะโปรตีนเนี่ยก็หาได้หลายแหล่งนะคะ มีความจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลในส่วนนี้เนาะ ในส่วนของเมนูอาหารเนี่ยนะคะ ที่ทำมาหรือว่าเวลาที่เราลงพื้นที่นะคะ หรือว่าออกนอกสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอาหารกินเองได้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะหาแหล่งโปรตีนได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้จะมา โชว์ให้ดูนะคะว่าถ้าไปข้างนอกบ้านนะคะ ไม่ได้กินอาหาร ที่ทำเองนะคะ แล้วเราทำยังไงถึงจะได้โปรตีนก็จะมีวิธีการเลือกนะคะ หรือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะกินโปรตีนจากพืชได้นะคะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้เราก็ซื้อมานะคะ แต่ก็ต้องดูเรื่องของที่มานะคะว่าปลอดเอ่อสารพิษไหมนะคะ เป็นออร์แกนิกหรือเปล่าอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องดูพื้นฐาน เอ่อข้อมูลพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่า ตอนเนี้ย จากน้ำหนักที่หายไป สี่ กิโลนะ ก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้ผอมโซนะคะ แล้วก็เออ ก็ยังเป็นคนที่มี มีเนื้อมีหนังอยู่เนาะแล้วก็ยังมีสารอาหารที่ครบถ้วนอยู่นะคะก็ทานอาหารได้ ได้อย่างสบายๆนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยว โอกาสหน้านะคะจะมาพูดถึงเมนูอาหารนะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเราทำทานเองนะคะหรือว่าออกนอกสถานที่ เราเลือกอาหารอย่างไรนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ